สภาพห้องพักในอพาร์ตเมนต์มีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายคล้ายกับคนอเมริกันที่เกษียณอายุแล้ว โดยได้รับการดูแลจากรัฐในระบบรัฐสวัสดิการ เป็นอพาร์ตเมนต์พื้นฐาน มีห้องครัว ห้องน้ำห้องรับแขกและห้องพักห้องนอนเราจะมารู้จักกับคุณโจกอร์ดอน คนไทยเชื้อสายอเมริกัน ที่ครั้งหนึ่งในช่วงชีวิตของเขา ต้องอยู่ในเรือนจำในข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง และกลับมาได้ด้วยการช่วยเหลือของรัฐบาลอเมริกันในฐานะเป็น American citizen